สวัสดีครับผมโอครับ
สวัสดีครับผมเอครับ
ครับพี่เอแล้ววันนี้เรามาทำอะไรดีครับ
ครับวันนี้ผมก็จะมาปรึกษาพี่โอนะครับ ทั้งเพจบริษัทแล้วก็เพจส่วนตัวของเราทั้งสองคนนะครับ ก็มีลูกค้าถามเข้ามากันมากเลยนะครับ
ครับผม
ว่ามีเงินไม่เกิน 20,000 เนี่ย เราจะออกกระบะรุ่นไหนได้
กระบะรุ่นไหนได้อ๋อตอนนี้เรามีโปรอยู่รุ่นหนึ่งครับออกรถไม่ถึง
ครับ
20,000 แน่นอนคือ 19,000 เดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะได้รุ่นไหนกันเดี๋ยวพาไปชมกันครับ
19,000 ใช่ไหมครับ อ๋อ
คันที่เราเห็นนะครับก็คืออยู่ข้างหลังของเรานั่นเองครับสำหรับคันนี้พี่เป็นรุ่น
ได้ครับ
All New Mazda BT50
ครับผม
นะครับรุ่น FSC หรือว่า Freestyle Cab ของเรานั่นเองนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่
ครับ
714,000 นะครับที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับออกรถแค่
ครับ
19,000 เท่านั้นเอง
ครับผม
สำหรับคันนี้มีพิเศษมีอะไรดีเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันอันดับแรกเลยครับพี่เอข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม DNA Mazda กระชังหน้าห้าเหลี่ยมพร้อมกับเส้น
ได้ครับ ครับ โอ้
Signature Wing เป็นคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่นะครับพร้อมไฟใช่นี่ครับรองรับกับไฟหน้าได้ดี
ครับผม สวยหล่อเท่ครับ ครับ
สวยมากครับและที่สำคัญนี่เลยครับรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วย
มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย
ใช่มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่แยกออกจากโคมไฟหน้าเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้ถือว่าสวยการออกแบบออกมาลงตัวมากครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ
ด้านข้างครับล้ออลลอยของเราขนาด17นิ้วเลยพี่เอ
ขนาด 17 นิ้วเลยนะครับนี่
ถือว่าเป็นล้ออลลอยที่ใหญ่นะ
ครับ
ใหญ่มากครับเป็นล้ออลลอยขนาด17นิ้วนะครับนี่ครับลายนี้ถือว่าสวยสปอร์ตและหรูหราเลยทีเดียว
คันนี้ ABS ไหมครับนี่
ABS ทุกรุ่นครับพี่เอ
อ๋อครับผม
ตอนนี้เรามา ABS ทุกรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นความปลอดภัยมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นถือว่าปลอดภัยมากครับ
ครับ โอเคครับ ครับผม
นอกจากความหรูหรา
ครับ
การตกแต่งนะครับนี่ครับพิเศษด้วยคันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง
ครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับคันนี้
สำหรับรุ่นอื่นๆหรือรุ่นก่อนเป็นโมเดลก่อนหน้านี้ของเราถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นไฟเลี้ยวจะแปะอยู่ที่กระจกไอ้ซุ้มล้อ
ครับ ไฟเลี้ยว ครับ
ซึ่งมองแล้วบางคนก็สวยเลยครับมันก็มองเห็นด้านข้างได้ชัดเจนแหละแต่มันมองแล้วดูขัดขัดตานิดนึง
ครับ
รุ่นนี้ก็ย้ายมาเลยครับอยู่ที่กระจกมองข้างสวยมากมองเห็นชัดด้วยและหรูด้วย
กระจกใหญ่ครับ หรูด้วยนะครับสีเดียวกับตัวรถผมว่าดูดีกว่าสีเดียวถ้าเกิดสีเดียวกับตัวรถน่ะผมว่ามันดูหรูกว่าตัวเป็นโครเมียม
นี่ครับ ใช่ เป็นโครเมียมเพราะว่าเป็นโครเมียมบางคันบางครั้งก็
ครับ
เจออาการไอ้สนิมขึ้นเป็นสีคล้ายสนิมครับอันนี้เจออยู่บ่อย
อ่า ใช่ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวอันดับต่อไปผมพามาชมด้านในครับ
ครับ
นี่ครับสำหรับภายในนะครับอย่างที่ผมบอกรุ่นนี้เป็นรุ่น Freestyle Cab นะครับสามารถเปิด cab ได้นี่พี่เอ
โอ้เปิดได้กว้างนะครับเนี่ย
เปิด กว้างครับได้กว้างมากๆนะครับภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับในส่วนของพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางครับพี่เอ
ครับ
เกียร์แน่นอนของเราเอกลักษณ์เนาะ
ครับ
นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ
ครับ ครับผม
อัตราทดเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับการออกตัวเร่งแซงดีมากการขึ้นเนินขึ้นเขาก็ถือว่าการตอบสนองลูกค้าได้ดีทีเดียว
ครับ
นะครับดีทีเดียวในส่วนของกระบะด้านท้ายพี่
ครับ
นะครับมาดูครับกระบะด้านท้าย
โอ้สูงนะครับนี่
ก็ สูงครับลึกด้วย และที่สำคัญเก็บของนะครับบรรทุกของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับนอกจากกระบะท้ายจะใหญ่พี่นี่ครับในส่วนของ
ครับ ไฟท้ายก็ใหญ่
ไฟท้ายใหญ่มากสวยสวยทีเดียวครับ
ครับ รับเข้ากับกระบะพอดี
ยิ่งเวลาขับขี่กลางคืนพี่เอการตกกระทบของอะคริลิกภายในนี่สวยมากนะครับนี่รุ่นนี้มีกันชนด้านหลัง
ครับ อืม ครับผม มีมันกันชนด้านหลังสีเดียวกับตัวรถด้วย
มาด้วย สีเดียวกับตัวรถด้วยครับพี่เอ
ครับ ดูพรีเมียมขึ้นมาเลยครับด้านท้าย
นะครับ ใช่ครับนะ19,000เองพี่ออกรถแค่ 19,000เพราะถือว่าสุดคุ้มกับราคา
ครับ ครับ
714,000 โปรออกรถแค่ 19,000 ส่วนของแถม
19,000 ครับ ครับผม
นะครับแน่นอนประกันภัยชั้นหนึ่งเราแถมอยู่แล้วนะครับพี่เอในส่วนของกระบะ
ครับ
liner ฟิล์มพวกค่าจดทะเบียนเราแถมนะครับพี่เอ
ครับเท่ากับว่า19,000ถือเงินมา19,000นี่จบ
จบ
ครบเลยออกรถได้เลย
ครบเลยครับครบเลย
ครับผม
19,000 แค่นั้นเองครับสำหรับลูกค้าท่านไหนพี่เอที่ต้องการที่จะขอแคมเปญหรือว่าขอโปรโมชั่นว่ารายละเอียดเงื่อนไขเป็นยังไงติดต่อหาเราสองคนได้เลยนะครับสำหรับผมกับพี่เออยู่โชว์รูมมาสด้า
19,000 ครับ ได้ครับ
PIJITPHET ขอนแก่นนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการโปรจากผมนะครับก็เดี๋ยวมีไลน์แอดข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้พร้อมกับเพจชื่อเพจของเรานะครับเพจโปรมาสด้าบายโอครับส่วนของพี่เอครับช่องทางติดต่อเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ของ ผมก็เพจมาด้าขอนแก่นนะครับก็ภาษาอังกฤษนะครับมาด้าขอนแก่นครับก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไว้ให้ครับ
ครับผม
โอเคครับ
และสำหรับวันนี้นะพี่เอเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมครับเลือกมาสด้าเลือก
ครับ ครับ
PIJITPHET ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ